อ่ะตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี ที่ขอมาเนาะพี่น้องเนาะบอกว่าตะลุยตลาดแตกอ่าเว้ยคลองถมสิคลองถมยโสใหญ่ที่สุดในเมืองยโสแล้วพี่น้องผม มาจอดร้านเล่ากับพ่อเล่าคือเก่าไปไสกับพ่อเล่าพี่น้องปลาหมึกย่างที่ขายดีที่สุดในย่านนี้เอาเดี๋ยวเข้าไป เขาสิมาเริ่มต้นเลยนี่จากมองดีเขาสิมาสุดอยู่มองนี้ เพราะว่าของคุณแม่เรามีที่เด็ดให้เบิ่งเดี๋ยวเขาสิมาสุดอยู่ร้านนี้ เขามาจอดอยู่นี่ ครับไปกันเรื่อยๆ อืม เดี๋ยวนะครับเนาะจริงๆแล้ว คือมันใหญ่ๆแบบนี้บ้ามีอยากให้เป็นประมาณวันอ่า เป็นประมาณวันอังคารจังซี่นะสลับกัน เป็นวันอีหยังบาดนี้ อ๋อ บ่เอาแบบวุ้นได้บ่ เอา ว่าอืมอ่ะได้แล้วแต่ ผลไม้พร้อมทานคนบ่ทันหลายพี่น้องว่ามีมาตอนนี้ประมาณสี่โมงสี่โมงครึ่งเนาะครับเนาะ ประมาณสี่โมงครึ่ง เป็นคลองถมในเมืองยโสที่ใหญ่ที่สุดในยโสในย่านนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะของสวยๆงามๆของที่ดีที่สุดเขาสิพยายามเลือกสรรมาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน วันอังคารน้องๆนักเรียนนักศึกษามาโรงเรียนก็เบิ่งได้แต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์ ก็อยู่นอกเครื่องแบบของเขาเอา มันประมาณว่า มันประมาณ <laughs> บอกว่าถือบอกว่าถือเดี๋ยวว่ามีสิ่งอย่างแก่ๆ ไปพี่น้องผม
เฉาก๊วย ทำมาจากอะไร ของเราใช้ยาง
อืม เอ มันต้องโค้งมาเอาต้องโค้งมาเอา
ต้นสดนะครับ
อืม
จะมีต้น
ขออนุญาตนะครับ
จะมีใบเหมือนใบสะระแหน่นะครับแต่ที่ท่านเห็นสีดำๆนั่นคือยางเฉาก๊วยนะครับ
ว้าว
เฉาก๊วยชากังลาวของเรานั้น
ว้าวว้าว ตักใหม่ๆ
ไม่ใส่สี
อืม
ไม่ใส่สารกันเสีย
หมูกระทะทางนี้อ๋อ
ไม่ใส่ผงนะครับของเราใช้ยางเฉาก๊วย
คนละเจ้าคนละเจ้า
จริงๆก็จะมีความอร่อย
คนละเจ้าใคร
ของเฉาก๊วยความโดดเด่นของเฉาก๊วยชากังลาวนั้นอยู่ที่เนื้อเฉาก๊วยนะครับเนื้อเฉาก๊วยจะเหนียวนุ่มอร่อยถ้าเป็นน้ำหวานนี่คือหอมหวานธรรมดานะครับเราอยากให้ท่านได้ทาน
อืม ปลาเผา อืม เดี๋ยวเขาสิ อุ้ยทอดแบบอื อ ต้องนำเสนอแบบนี้พองๆขึ้นมากินฮ้อนๆบอกเลย
แล้วก็สดชื่นนะครับสดชื่น ครับถ้าหอมเจอได้
เด็ดสุดๆพี่น้องผม
ลองลองชิมดู
เขาสิไปจังใดมาจังใดบาดนี้
ร้อนทุกฤดูกาลบางคนบอกอากาศเย็นๆอากาศเย็นๆไม่อยากจะกินเฉาก๊วยหรือไม่อยากจะกินของหวานเฉาก๊วยนั้นเปรียบเสมือนสมุนไพรจีนนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนซึ่ง
อืม อืม ไป ไปเรื่อยๆ เขาสิไปโค้งกินพื้นที่ประมาณห้าสิบไร่
ได้รับความนิยม
ประมาณห้าสิบถึงร้อยไร่ได้ละมั้งตลาดนี่บ้ามีคิดว่าเด้
อย่างมากคนจีนถือว่าเป็น สมุนไพรชั้นดีของเขานะฮะ
ซึ่ง
เมื่อท่านจะทานเฉาก๊วยครั้งใดนะครับอย่าลืม
โดยมากอ่าจะเป็นพนักงาน <laughs> เขาให้รูปแบบบริษัทส่วนผู้สาวต้องถ่าเข้าแรงจังน้อยเพราะว่าแดดมันแห้งช่วงนี้สิประมาณสี่โมง สี่โมงกว่าๆน้องๆนักเรียนนักศึกษาก็คงจะบ่ทันมากันอืมคงแต่ว่าถามว่าของอยากของกินหลายบ่บ้ามีบอกแนะนำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ซูชิก็บ่ต่ำสี่ห้าล้านเนาะพี่น้องเนาะอืม ซูชิก็บ่ต่ำสี่ห้าล้านเฮ็ดกันใหม่ๆสดๆซึ่งถามว่าเด็ดบ่เด็ดแน่นอน อืม อืม ใช่แล้วเฮาเฮาอยู่หลอกใดนี่ งงดินี่ งงพี่น้องงงเอ้า เฮ้ยมองเก้าวะนี่ อืม เฮ้ยเฮ้ยปวดงงอุ้ยน้องๆมาแล้วพี่น้อง น้องๆมาแล้ว อืม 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 เอามองเก้าเฮ้ยเขาต้องโค้งไปพุ่นอีกพี่น้องเขาต้องโค้งไปพุ่นอีก อืม อืม ครับ อืม อ่ะไปกันพี่น้องผมไปกัน ล็อกนี่โอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ๆสดๆ
อย่าได้
เผาใหม่ๆอ่ะอุ้ยแบบเป่งบักเป่งบักเอฟ ว้าว เดี๋ยว ต้มเลือดหมู ต้มเลือดหมูเอา ต้มเลือดหมูพี่น้อง เขาไปปรุงเอาได้ นี่อ่านี่แหละ
ถุงเท่าไหร่แม่ ห้าสิบบาท
ครับผมต้มเลือดหมูพี่น้องแจมแจม ว้าว
อ่ะลูกหอยสิบบาทครับ
อืม ต้องลองเจ้านี่เด็ดเจ้านี่เด็ด อือหือมาหาคุณแม่ครับออกมามาหาเลย นี่ที่เด็ดของเรามีไก่สดๆแล้วก็ที่เด็ดของเราอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวมาเอา เดี๋ยวเขาจะกลับมาคันโชคดีก็เหลียโชคบ่ดีก็บ่เหลียพี่น้องอืม ทอดปลาใหม่ๆอีกแล้วจานละสี่สิบ ตัวนี้เขาเป็นปลายังคุณพ่อนี่
ปลากระบอกไอ้
โอ้ยก็สงสัยก็บอกว่าปลากระบอกจานละสี่สิบเพื่อกันแม่นบ่ครับ
แมนแมนแมน เอาไปราดพริกก็ได้บ่ราดก็ได้
น่าสน ต้องลองเอาไปกินไหมล่ะหรือยังไง
ปลากระบอก
อืม
ไม่จริง
เอานี่ครับ ปลากระบอกเพิ่นว่าปลากระบอก เอาแต่ว่ามีแตาจานเป็นตาแซ่บเด้เลย คันมีโปหนึ่งแถมหนึ่งบอกเอ้ยคุณพ่อเอ้ย อ่ะกับข้าวแซ่บๆพี่น้องผมนี่เป็นกับข้าวถุงตามสั่งดูเด็ดเผ็ดมัน อืม อืมแกงเห็ดแกงเห็ดสดๆอ่ะแบบคือเขาสั่งแล้วเพิ่นแกงให้เลย อืมข้าวจี้บาทางนี่ อืมข้าวจี้ประยุกต์ หอม อืม พูดนะ เนี่ยข้าวจี้สิบบาทเด้นี่อืมสิบบาทกินได้เลย คันในย่างชั่วโมงหนึ่งกับบ่เบิดพี่น้องอ่ะจริงๆนะคันคันในย่างนี่ชั่วโมงหนึ่งกับบ่เบิด ถ้าว่าแกเห็นน่าน่าน่าสนใจมากๆใช่โอ้ยข้าวเหนียวบักม่วง
แกงแบบสดๆเลย
sticky rice บอกเหรอ sticky แมง sticky mango rice เนาะพี่น้องเนาะอืม ว้าว
ครับเจ้าเก้าครับวันอังคารครับ
มาอีกแล้วเอา
มาอีกแล้วครับ
วังหันคือยุพุ่น
คนละเจ้าคนละเจ้า
คนละเจ้าพ่อค้าผู้เก่า
เป็นวันอังคารที่อยู่พุ่น
เอาแมน อ๋อ
เก้าครับผู้เก่าอยู่นี่
โอ้ผู้เก่าอยู่นี่โอเคครับโอเคโอเคครับผม อุ้ยฮัลโหล ฮัลโหล เบิ่งร้านนี้น่าสนใจคนหลาย คนหลายน้ำส้มกับแบบคั้นสดๆอ่ะเบิ่งเอา อ่า
เป็ดต้องนึงนะครับผม เป็ดเป็ดต้องนึง
กับเขา คือเขามาเขามาพยายามมาโซนที่แบบว่านี่ขาหัวเป็นขา เอาเอาต้มยำหัวปลาแซลมอนเอาอยู่ สีนเป็นขาน้องพี่น้องปลาแล้วจุข้ามหมอก อุ้ย พูดนะส้มร่องมึงตี ยุคางโลตัดพี่น้องยุคางโลตัดยโสธรยุคางบีควิกเลยล่ะยุคางบีฟังเดียวกันกับโลตัดฟังเดียวกันกับบีควิกพี่น้อง อืมในเมืองยโสเลย
กี่แนวทาง
ตะกี้แลนลูๆใส่ดิ
อืมนี่นี่นี่ร้านปิ้งย่างแถวนี้ต้องลองต้องลองเบิ่งทีละเบิ่งไกลๆนะ
มันต่างๆดีป่ะแม่อยู่นี่ล่ะ เหนือแท้
อันนี้อีหยังพี่น้องอันนี้อีหยังน่าสนใจโอ้หนึ่งปลา ว้าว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  เจ้า คือเก่า ถ้ามีใคร ว้าวอุ้ยแต่ละมองนี่แบบ ของกินแบบ ของกินแบบ คิดว่าถือเงินมาหน่อยหนึ่งนี่ว่าน่าจะย่างได้พ่อ ว่าน่าจะย่างได้พ่อหาสิบเมตรว่ามีว่าเบิดแท้ มีแต่แนวเป็นตาแสบอ่ะ อืม อืม อื ม ว้าวว้าวเบิ่งที่ละพี่น้อง ย่างก้อนเลย ฮอดหรอวะ บ่ทันฮอดฮอดกับพอดีแล้วเฮาก็เอารถออกไปพอดี อันนี้อิหยังพี่น้อง โอ้เคบับ เคบับเคบับพี่น้องว้าว เบิ่งช่ำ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 ใหม่ๆหมุนแบบอยู่นี่เลยเอาคิดเบิ่งเอาโลดไปแก้วๆอ่ะ อ่ะ งามๆคือเก่าขนาดพักขนาดพักไว้จักหน่อยเราเด้นี่ขนาดพักไว้จักหน่อยแบบโอ้โหถ่ายบ่เบิดอีหลีแบบ เป็นชั่วโมง <laughs> ซุปเปอร์ใหญ่กับรายการถือกล้องประคองชีวิตพี่น้องบ้ามีสิเลียนแบบในอ่น <laughs> อืม
หมูกรอบจ้า เนี่ยได้รูปอีกแล้ว
งามเลยคุณแม่ งามเห็นเห็นแล้วแบบ
ไอ้ยังก็ไล่ไล่สดแม่
ฮะ
ซื้อไหมไหมคะ
อ่ะอันนี้ไปไปฝากคุณแม่มารีทอง นี่ปลา กะทิ เอาไปกินเอง
ใช่
เราต้องลองทั้งสองอย่าง
เองจ้ะ
อืม โอ้พักยิบเลยบอกอ่าคุณพี่ พักยิบเลยพี่น้องผมเอาศพมาศพกระแรงมาพี่น้อง <laughs> หัวหน้าใหญ่ของเราไปใส่เขากับพ่อลงเทียแล้วก็ลีอยู่มุมหนึ่งลงเทียแล้วก็มาอีกมุมหนึ่ง เออ ว่ากันเจอกันคือเก่า กับสลิดบางบ่อแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> อ้าวอุ้ยใส่ยาง ใส่ยางคือพ่อนุ่มมิดเนาะพี่น้องเนาะคันใส่ยางเห็นว่าฟังตรงคำเป็นตาแซ่บ อืมบาดที่นี่หลังจากที่เฮาเบิ่งกันไปพอประมาณเสียผ้ามือสองมือสองเฮาก็พ่อก็เห็นกันแล้ว เฮาไปหาเบิ่งของสวยๆงามๆกันพี่น้องบ้านเฮาไปหาเบิ่งของสวยๆงามๆกันพี่น้องบ้านอืม อืม อืมหมูกระทะสดๆใหม่ๆอ่ะอืม อืมอืม ประมาณห้าสิบไร่ที่เหลือเนี่ย สิเป็นของอ่าโซนเสื้อผ้ามือหนึ่งมือสองพี่น้องเนี่ยคันเฮายางไปจังซี่แม่นไปเบิดเลยเนี่ยเกินฮอดตึกสีฟ้าๆพุ่นพี่น้องแล้วก็อ้อมไปพุ่นกกซ้ำสาพุ่นเออ มันก็จิบว่ามีว่ามันก็น่าจะถึงแล้วมั้งประมาณจักร้อยไร่เนี่ยพี่น้อง น่าจะถึงพื้นที่ประมาณเอาตีไป ขาดเหลือจังไดก็ยังว่าบ้ามีแต่ว่ามีตีไปประมาณร้อยไร่อืมแต่ว่าเฮาสิหาแตะโซนยังคิดมื้อนี้
ควรสิบอกคำนี้ตาโดนเลย
ไปพี่น้องคันมีเพลงก็ทำใจคันมีเพลงก็ทำใจคือว่าเราต้อง <laughs> สต็อปไว้ก่อน ถามมันที่
เออในถ้วยบักใหญ่เลย
หมาลาบซื้อข้างหลังเลย ข้าวเจ้าเนอะลูกเนาะ
ครับน้ำพริกกะปิจุกๆอ่ะโอ้โหเข้มข้น ความเข้มข้น อืม
รู้สึกต้มยำ
แต่แซ่บแห้ง อืมแก้วไปพี่น้องผม ว้าวว้าวว้าว ต้องขออภัยพี่น้องย่างยากย่างยาก อืม ย่างยากแล้วก็เอาไว้ซ้ำนี้ วันอาทิตย์หน้าเจอกันอุ้ยหอยดองอือหือส่วนน้ำพริกเป็นตะกินตะกินเบิ่งติล่ะอืม อือหืออือหือ ว้าว
แม่มันไม่ค่อยจะมา
เดี๋ยววันอังคารมาจัดลาบเป็ดพี่น้องตอนนี้มันเต็มไม้เต็มมือแล้วเด้อลูกพี่เด้ออ่าวันอังคารเขามาจัดลาบเป็ดเรา เออ อืมเอาไปเจอกันอาทิตย์หน้าพี่น้องผมหรือวันอังคารวันอังคารเขาอาจจะบ่พอกันแต่ว่าอื้อหือแกงเห็ดสดๆน่ะ อืม เบิ่ง สั่งได้ปุ๊บเพิ่นก็แกงให้ทันทีเลยเนาะลูกพี่เนาะ
ครับสั่งได้ครับ
อื้อหือแก้วพี่น้องอ่ะ อำลาพาจากกันไป อื้ออื้ออื้อ